ครับสวัสดีครับกรณีนะครับในรายละเอียดของคำขอป่าสงวนแห่งชาตินะครับ ที่แจ้งในแจ้งในไลน์เมื่อเช้านะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีนะครับจะทำแผนที่ง่ายๆเลยนะครับกรณีในชั้นข้อมูลของการจำแนกการใช้ประโยชน์ที่ดินป่าไม้นะครับ ก็จะลักษณะกับแผนที่ชั้นคุณภาพลุ่มน้ำเลยนะครับเห็นไหมครับแผนที่ชั้นคุณภาพลุ่มน้ำก็จะแสดงถึงในรายละเอียดของชั้นลุ่มน้ำอะไรนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีการจำแนกการใช้ประโยชน์ที่ดินป่าไม้นะครับ ก็จะเป็นแผนที่โซน C หรือโซน E ที่ที่ที่เราเคยได้ยินกันนะกรณีดังกล่าวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นตัว shapefile นะครับ ตั้งชื่อให้เลยว่าจำแนกโซนการใช้ประโยชน์แล้วกันจะได้ง่ายๆเลยนะครับ เราก็เปิดโปรเจกต์เดิมของเราขึ้นมานะครับ ง่ายๆเลยเหมือนในคลิปการทำงานทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ add ชั้นข้อมูลการจำแนกการใช้ประโยชน์เข้าไปซ้อนทับ แล้วก็แสดง attribute ชั้นข้อมูลแค่นั้นเองนะครับ ลักษณะคล้ายๆตามตัวอย่างเลยครับเห็นไหมครับ ก็จะมีโซนอนุรักษ์โซนเศรษฐกิจแค่นี้เองครับง่ายๆครับ แล้วก็จะทำเป็นแปลงเป็นผลลัพธ์เป็นไฟล์ พี เอ็น จี เหมือนเดิมจำได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ทำการลงชื่อกำกับเป็นเอกสารนะครับ แล้วก็นำส่งที่เจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าที่ศูนย์เลยครับ ทางเราก็จะรีบส่งให้สจปเป็นการเร่งด่วนเพื่อจะได้ไม่เกิดความล่าช้านะครับนะครับ